วัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกนะคะ วันนี้เรามีเกร็ดเคล็ดลับน้อยๆมาฝากเนี่ยใครที่มีปัญหา ไลน์อยู่ๆนะคะไลน์กลุ่มก็ขึ้นว่าไม่มีสมาชิกในห้องแชทนะคะแต่เป็นไลน์กลุ่มทุกกลุ่ม และก็ ไม่หายนะคะถ้ามีใครส่งข้อความมามันจะแจ้งเตือนอย่างเนี้ย แต่เราเข้าไปเลยค่ะแต่เราก็จะไม่สามารถตอบแชทได้เนี่ยมันจะขึ้นว่าไม่มีสมาชิกไม่มีใครอยู่ในห้องแชทนี้ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะไม่มีใครอยู่เลย ขึ้นมาก็จะเห็นเขาคุยเขาแชทเราไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เราก็มีเกร็ดเคล็ดลับน้อยๆนะคะ เราก็ แชทไปหาไลน์ส่วนตัวเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มที่เราจำได้นะคะให้เขาลบเราออกจากกลุ่มค่ะ พอเขาลบเราออกจากกลุ่มแล้วเนี่ยแบบนี้นะคะ ลบออกจากกลุ่ม บางคนก็ ยังลบออกไม่เป็นนะคะ พอเขาลบออกจากกลุ่มเสร็จ สมมติว่าเขาลบเราออกจากกลุ่มนะคะเราก็จะเห็น แชทที่เราลบออกจากกลุ่มนะคะ เนี่ยนะแชทกมล นี่นะคะเขาก็จะทำการลบออกจากกลุ่มเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเชิญเราเข้ากลุ่มใหม่ เนี่ยก็เชิญแล้วนะคะพอเชิญเสร็จ ก็รับเขาค่ะตอบรับ นี่ เข้าร่วมกลุ่ม แค่นี้กลุ่มของเรามันก็จะเด้งกลับคืนมาแล้วแชทต่างๆหรืออัลบั้มรูปก็จะอยู่ในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะสามารถพิมพ์ตอบโต้กันได้สบาย ส่วนอีกกลุ่มต่างๆนะคะก็จะกำลังเริ่มทำนะคะเริ่มส่งคำขอไปให้เพื่อนๆเนี่ยในกลุ่มนี้นะคะ ลบเราออกจากกลุ่มก่อนแล้วก็เชิญเราเข้ามาใหม่แค่นี้เราก็กลับมาอยู่กับเพื่อนได้ค่ะ คลิปต่อไปนะคะคือ มันมีคนเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนในกลุ่มเนี่ยนะคะไม่รู้จักลบเพื่อนในกลุ่มเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ